มาหาเงินกันต่อทุกคนมื้อนี้ตัวจะมาใช้ Bollinger Band ใน bxtrade นะทุกคนเนาะซึ่งอัปเดตมาใหม่เนาะมามาเบิ่งวิธีการเอา Bollinger Band เข้ามาก่อนเนาะขั้นตอนแรกนะทุกคนอ่าคลิกเข้าไปเดี๋ยวตัวจะเอาออกก่อนเนาะเดี๋ยวตัวจะให้เบิ่งเด้อคลิกเข้าไปเนี่ย indicator เนาะคลิกเข้าไปปึ๊บแล้วเลื่อนลงมาตัวนี้เนาะเลื่อนลงมาเบิร์ดโซนของตัว A มาสู่ตัว B ตัว B ตัวนึงอ่าตัวนี้เนาะ Bollinger Band เนาะ Bollinger Band ตัว B แถวที่สองเนาะอ่ะคลิกเข้าไป Bollinger Band ปุ๊บมันจะมาประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะอันนี้คือ Bollinger Band เนาะสำหรับวิธีการใส่เนาะทุกคนเนาะสำหรับวิธีการใส่เนาะคืออ่าก็ยกตัวอย่างเนาะถ้าหากว่า Bollinger Band ของมันเวอร์ออกทั้งสองข้างแสดงว่าปริมาณของการที่ว่าจะปรับตัวเป็นเทรนนั้นหลายถ้าว่า Bollinger Band ฮุบตัวกันเข้าตลาดจะอยู่ในโซนของการ sideway เนาะทุกคนเนาะอ่าเฮามาเบิ่งกันเนาะในเบิ่งกันในอดีตที่ผ่านมาเลยเนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวตัวเองจะย้อนให้เบิ่งก่อนเนาะเห็นบ่ในกรณีที่ว่ามันเป็น sideway เห็นบ่อ่ะกรณีที่ว่าเป็น sideway Bollinger Band มันจะฮุบกันเข้าไปเนาะฮุบกันเข้าไปเนาะอ่ะต่อมาถ้าว่ามันเวอร์ออกแบบนี้เนาะแสดงว่ากำลังตลาดกำลังจะอยู่ในช่วงของการ uptrend เนาะทุกคนเนาะอยู่ในช่วงของการเป็นเทรนขาขึ้นหรือว่าเทรนขาลงนั่นเองเนาะอ่ะปัจจุบันนี้เนาะตลาดอยู่ในโซนของการ sideway ที่หนึ่งเนาะเพราะว่า Bollinger Band ก็บ่ได้เวอร์ออกเนาะ Bollinger Band เริ่มจะฮุบเข้าซึ่งเขาเบิ่งได้ว่าตลาดปัจจุบัน sideway เนาะซึ่งอยู่ในโซนของการ sideway อยู่เนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะสำหรับวิธีการใส่เนาะอ่ะก่อนอื่นเนาะตัวเอจะลากโซนเนาะตัวเอจะลากโซนอ่าตัวนี้เนาะ profit เอส แอล เนาะ long กับ short เนาะเดี๋ยวปัจจุบันเนาะตัวเอเบิ่งเบิ่งในโซนนี้เนาะก็อยู่ในโซนของการ sideway อยู่ที่หนึ่งเนาะสำหรับถือว่าวิเคราะห์ยากสำหรับตลาด sideway เนาะตลาด sideway ถือว่าวิเคราะห์ยากเนาะอ่ะเดี๋ยวตัวเอจะลองเบิ่งเด้อทุกคนนะจะลองเบิ่งเนาะอ่าจะเอาจะลองเนาะส่วนนี้จะลองเด้อโอเคเนาะมาเดี๋ยวตอนก่อนอื่นเราต้องลากโซนก่อนเนาะเดี๋ยวตัวเอจะตีโซนแล้วก็ลากโซนก่อนเนาะอ่าตัวนี้ปาไว้อยู่กลางเนาะประมาณนี้เลยเนาะโอเคเนาะซึ่งสมมติว่าปัจจุบันเนาะตลาดอยู่ในช่วงของการ sideway เนาะแล้วเบิ่งราคาเนาะมันขึ้นไปที่ใดก็ติดในตัวของเส้น Bollinger Band เนาะติดในตัวของเส้น Bollinger Band เนาะแล้วก็ซึ่งเฮาเอิ้นในจุดนี้เอิ้นว่าเป็นโซนที่ว่าเป็นแนวต้านได้นะทุกคนเนาะเดี๋ยวเด้อเนาะนี่คือโซนที่ว่าเป็นแนวต้านได้เนาะเดี๋ยวตัวจะลากโซนเบิ่งอ่ะอันนี้คือโซนที่ว่าเป็นโอ้ปัจจุบันตลาดทะลุโซนขึ้นไปเนาะติดเส้น Bollinger Band เนาะทุกคนเนาะไม้นี่อ่ะ sell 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 โอ้ sell ลงมาบ่เกือบบ่ทันเนาะมา ไม้นี้ขายลงมาได้เพราะว่าตลาดขึ้นไปต่ำเส้นทางด้านเทิงซึ่งใกล้โซนกับโซนที่เป็นแนวต้านเนาะมันต่ำเส้นทั้งเทิงเนาะเส้นทั้งเทิงปุ๊บเนาะโอกาสที่จะลงมาก็มีเนาะเพราะว่า Bollinger Band มันจะหลีดอยู่ในกรอบเนาะมันจะหลีดอยู่ในกรอบถ้าว่ามันต่ำเส้น Bollinger Band ปุ๊บเราสามารถที่ว่าจะตามออเดอร์ขายได้เนาะซึ่งมันมีหลายรูปแบบเนาะมันมีหลายรูปแบบเนาะที่ว่าตัวเอจะวางไว้เนาะอ่ะสำหรับตัวนี้ตัวเอจะย่อขึ้นมาแต่เพราะตลาดอยู่ในโซนของ sideway เนาะกรอบของมันจะอยู่ประมาณนี้ทุกคน มามานี่วินเนาะโอเคมาไปต่อทุกคนสำหรับในการใช้ Bollinger Band เนาะปัจจุบันแกตลาดฮุบฮุบโตอยู่เนาะตลาดฮุบโตอยู่ก็บอกค่อนข้างว่าจะจะยาวเนาะบ่ยังจะโอเคอ่ะวันนี้จะปรับเงินเป็นหกสิบเนาะอ่าซึ่งตัวเอคิดว่าเนาะมีโอกาสที่ว่าจะลงมาเลยเดี๋ยวเบิ่งเอาได้ด้วยกันเนาะทะลุเส้นกลางได้บ่เนาะโอเคทะลุเส้นกลางบ่ได้ทุกคนมานี่ตามซื้อขึ้นไป ตามซื้อขึ้นไปเด้ออ่าตลาดลงมาปุ๊บเนาะพอดีต่ำในเส้นกลางเนาะเส้นกลางของ Bollinger Band เนาะเส้นกลางแล้วอ่าแน่นอนในเมื่อที่ว่าตลาดต่ำเส้นกลาง โอกาสที่ว่าจะขึ้นไปมีเด้อทุกคนนะมาเบิ่งกันไว้นี่เนาะมันนี่ buy เนาะมันนี่ buy เบิ่งว่าจะขึ้นได้บ่เนาะเดี๋ยวลากโซนมาไว้ก่อนเนาะอ่ะขึ้นได้บ่ลูกปื๊ดให้ในแม่เนาะเดี๋ยวว่าหยุดนิ่งนะทุกคน ตลาดอยู่ในช่วงการ sideway เนาะ Bollinger Band มันบ่ได้เวอร์เกินไปเนาะเห็นบ่ติด sideway อยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวเราต้องเบิ่งเนาะเอ่อตัวเอคิดว่าโอกาสที่จะขึ้นไปต่อนี่มีเนาะเดี๋ยวตัวเอลากโซนขึ้นไปก่อนเนาะเดี๋ยวก่อนเด้ออ่ะลากโซนขึ้นไปเนาะโอเคเนาะมาวันนี้ตัวเอจะเข้าออเดอร์ buy เด้อทุกคนเด้อเพราะว่าเนาะโอเคมามานี่ buy เลยทุกคน buy เลยเด้อเพราะว่าหนึ่งเนาะตลาดติดเส้นกลางเนาะติดเส้นกลาง เส้นกลางของมันอยู่จุดนี้เนาะแล้วพอดีบังเอิญตลาดติดเส้นกลางแล้วบ่สามารถลงต่อเนาะฉะนั้นก็ยังยังอยู่ไกลอยู่ถ้าว่าจะขึ้นไปหาในตัวของอ่าเส้นอ่า Bollinger Band ตัวตัวที่เทิงเนาะตัวเทิงมันก็ยังไกลอยู่เห็นบ่ปัจจุบันนี้ขึ้นไปติดแล้วเนาะมาเบิ่งกันถ้าว่าทะลุขึ้นไปได้ก็โอกาสที่ว่าจะปรับตัวเป็นเทรนเด้อเบิ่งเบิ่งจากสองเส้นมันเริ่มเวอร์ออกจากกันเลยเนาะอ่ะมาเบิ่งกันทุกคนไหมนี่เนาะโอเคน่าจะไม่มีปัญหาเนาะวิธีการใช้ Bollinger Band อาจจะเข้าใจยากนิดนึงแต่ก็ต้องต้องได้เบิ่งละเอียดได้ทุกคนเนาะต้องได้เบิ่งละเอียดเนาะโอเค ปัจจุบันตลาดติดโซนอยู่เนาะติดโซนอยู่ เดี๋ยวเราต้องเบิ่งออเดอร์นี้นำกันทุกคนอ่าโอกาสที่จะขึ้นไปต่อก็มีคือกันได้เนาะเพราะว่า Bollinger Band เริ่มเบอร์ออกเนาะเริ่มเบอร์ออกอ่ามาเบิ่งมานี่ทุกคนโอเคถ้าว่าทะลุกรอบเนาะ Bollinger เส้นนี้มันทะลุ Bollinger Band ขึ้นไปเนาะทะลุได้บ่มามานี่โอเคซื้อขึ้นไปต่อซื้อขึ้นไปต่อเด้อซื้อขึ้นไปต่อเนาะ เพราะว่าหนึ่งเนาะ อ่า ตัวของแท่งเทียนสีเขียวนั้นมันได้ทะลุ ทะลุเส้น Bollinger Band เส้นที่เทิงเนาะ เส้นตัวเทิงเนาะ เส้นตัวเทิงขึ้นไปเนาะก็โอกาสที่จะก่อตัวขึ้นไปก็มีเพราะว่าเบิ่งจากเส้นทั้งสองฝั่งเริ่มที่ว่าจะเบิกออกจากกันเนาะ โอกาสที่ว่าจะดีดตัวขึ้นไปเนาะ อ่า ตัวเองคิดว่าจะอยู่ประมาณเด้อว่าจะอยู่ประมาณนี้เนาะ มีโอกาสขึ้นมาประมาณนี้ได้อยู่เนาะ ประมาณ ประมาณตัวเองและลากโซนไว้เลยเนาะ อยู่ในโซนนั่นเลยเนาะ อ่ะ เชื่อมั่นเนาะทุกคนเนาะ เชื่อมั่นเนาะ เพราะว่าการใช้มันก็ค่อนข้างว่าจะได้ผลเนาะ โอเค ปัจจุบันเนาะตลาดกำลังเกิดการก่อตัวขึ้นไปทุกคนกำลังเกิดการก่อตัวขึ้นไป Bollinger Band เริ่มเวอร์ออกเวอร์ออกเนาะ มาเบิ่งกัน โอเค ทะลุขึ้นไปแบบนี้ทุกคน ถ้าหากว่า Bollinger Band อ่า แท่งเทียนทะลุเส้น Bollinger Band ขึ้นไปแบบนี้เนาะ โอกาสที่ว่าจะขึ้นไปหาโซนที่ว่าตัวเองได้ตีไว้ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เลยเนาะ มา มานี่ตามมาได้ซื้อขึ้นไปต่ออีกไปหนึ่งเนาะ ตามมาได้ซื้อขึ้นไปต่ออีกไปหนึ่งเนาะ เพราะว่าตลาด อ่า หลุดโซนขึ้นไปหลุดโซนเส้นเนาะ ทะลุเส้นขึ้นไป โอกาสที่ว่าจะขึ้นไปต่อมีคือกันนะทุกคนเนาะ มา มาเบิ่งว่ามันจะขึ้นไปหาโซนที่ว่าตัวเองได้ตีไว้ได้บ่นะทุกคนเนาะ มาเบิ่งกันเด้อ อันนี้คือวิธีการใช้ Bollinger Band เนาะ ใช้งบอยู่สามร้อยปัจจุบันเนาะ งบอยู่สามร้อย ปัจจุบันมีกำไรมาเจ็ดสิบเก้าเหรียญเลยเนาะบ่รวมออเดอร์ที่ออกไปเนาะ ออเดอร์ที่ออกไปแม่นออเดอร์ buy เนาะ ออกไปที่อ่าหกสิบเหรียญเนาะหกสิบเหรียญ อ่ะ มาเบิ่งทุกคนถ้าหากว่ามันทะลุกรอบขึ้นไปเนาะทะลุเส้นขึ้นไปตามซื้อเลยนะทุกคนเนาะถามว่ามันติดมันทะลุบ่ได้ให้เราขายลงมาเนาะ โอเค งามๆทุกคนงามๆงามๆเด้อเนาะ อันนี้คือวิธีการใส่ โอ้ถือว่าขึ้นไปแล้วบ่สามารถที่ว่าจะขึ้นไปต่อได้ เดี๋ยวเบิ่งเด้อนี่ทุกคนเนาะ แต่ถามว่าเทียบใส่โอกาสที่จะขึ้นไปต่อถามว่ามีบ่เนาะ อืม ตัวเองคิดว่ายังยังมีโอกาสที่ว่าจะขึ้นไปได้อยู่เนาะ มา ปรับเงินทุกคน ปรับเงินใหม่นี้ตัวเองจะเข้าไปต่ออีกหกสิบเนาะหกสิบเด้อ ซึ่งออเดอร์นี้เนาะนะ โอเค ปฏิเสธราคาไปเนาะ ตามออเดอร์ซื้อขึ้นไปอีกวันหนึ่งนะทุกคน ตามออเดอร์ซื้อขึ้นไปอีกวันหนึ่งเนาะ อ่า มีโอกาสที่ว่าจะขึ้นไปหาโซนที่ว่าตัวเองได้ตีไว้เลยเนาะ เพราะว่ามันมันหลุด อ่า ในตัวของเนื้อเทียนนั้น มันทะลุเส้น เส้นเส้นที่ตัวที่สามเส้นเทิงสุดเนาะ มันจะมีอยู่สามเส้นเนาะ เส้นตัวเทิงสุดทะลุหากว่าแท่งเทียนใดก็ตามที่มันทะลุเส้นขึ้นไปให้เราตัดสินใจ buy อย่างเดียวเลย เพราะว่าเวอร์ออกเส้นมันเวอร์ออกแล้วโอกาสที่มันจะขึ้นไปต่อก็มีให้ทุกคนเอาโซนมาตีหลากไว้เลยเนาะ เข้าไปนี่เนาะเราสามารถเอามาเลือกตัวใดตัวลุ่มตัวเทิงเนาะ long กับ short เนาะ โอเคเห็นบ่เนาะ win งามๆทุกคน จากงบสามร้อยมาได้สองร้อยห้าสิบเนาะกำไรอยู่สองร้อยห้าสิบเนาะกำไรอยู่สองร้อยห้าสิบไปโอเค อ่า ปัจจุบันเนาะ ปัจจุบันชื่อว่าน่าจะติด น่าจะติดโซนเนาะ อืม ถ้าว่าในรูปแบบนี้โอเค ลงมาทะลุบ่ทะลุเส้นกลางนะบ่โอเคถ้าหากว่ายังทะลุเส้นกลางบ่ได้ทุกคน มานี่ตัวจะเอากำไรไปเบิดเลยห้าสิบสามเหรียญเนาะ โอเค ทะลุเส้นกลางลงมาทุกคนให้เอา sell ลงมาเด้อให้เอา sell ลงมาเนาะ เพราะว่าแท่งเทียนสีแดงมันทะลุเส้นกลางลงมาเนาะ โอกาสที่ว่าจะลงมาต่อก็มีเนาะ ซึ่งแน่นอนทุกคนเนาะแห่งขายค่อนข้างมาเข้ามาหลายเนาะ อ่ะ มาเบิ่งทุกคนว่ามันจะลงมาได้บ่เนาะ ถ้าหากว่ามันทะลุเส้นกลางลงมาประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเด้อตัวเองจะลบนี่ออกให้เบิ่งเนาะถ้าว่าแท่งเทียนนี่ทะลุเส้นกลางตัวนี้ลงมาให้เขาขายลงมาถ้าว่าทะลุบ่ได้คือแท่งเทียนแดงแบบนี้ให้เขาซื้อขึ้นไปเนาะ ง่ายๆนะทุกคนบ่ต้องเข้าใจยากเนาะวิธีการเทรดตาม Bollinger Band เนาะ อ่ะออเดอร์นี้เนาะออเดอร์นี้จังใดก็ต้อง win แล้วล่ะโอเคทุกคน Profit งามๆมื้อนี้ take profit มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วเนาะงบ สามร้อย มาได้ หกร้อย เหรียญเนาะถือว่าตอบโจทย์ที่สุดทุกคนในการเทรด bxtrade การใช้ Bollinger Band เนาะอันนี้เป็นเทคนิคที่ตัวเองใช้เนาะปรับปรุงแก้ไขฝึกฝนเทรดเสียมาก่อนได้แล้วกับปัจจุบันกลับมามีกำไรตอนที่เอามาใหม่ๆก็เสียเนาะเพราะว่าอัปเดตมาเมื่อวานเนาะก็เทรดบ่รู้จักเนาะแล้วก็มาศึกษาให้มันลงลึกเนาะ ก็สามารถที่จะทำกำไรได้นะทุกคนเนาะอ่าถือว่าใช้ได้ผลเนาะสำหรับ Bollinger Band เนาะผู้ใดที่อยากจะศึกษาเกี่ยวกับเทคนิคการใช้ indicator เนาะให้ก็สามารถทักหาตัวเองได้เพราะว่าสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้แนะนำหรือชักชวนผู้ใดเข้ามาลงทุนเนาะแต่สิ่งที่ตัวเองใส่ลงไปคือการใช้อ่า Bollinger Band เนาะผู้ใดที่เทรดอยู่อยากจะศึกษาก็สามารถ คอมเมนต์ไว้เนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะนี่คือวิธีการใช้ Bollinger Band เนาะทุกคนเด้อก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ได้ผลเนาะกำไรมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้เนาะอ่ะก็สิจะ profit ไว้ประมาณนี้ทุกคนเนาะจะ profit ไว้ประมาณนี้ก็บ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าตัวเองจะมาแชร์เทคนิคใหม่เนาะจะมาแชร์เทคนิคใหม่เด้อ